อรุณสวัสดิ์จ้า เมนูไปวัด ไม่ใช่สิ ทำกับข้าวไปวัดวันนี้เมนูแกงเขียวหวานไก่จ้ะ ใส่มะเขือยาว <laughs> เหมือนเป็นคนโรคจิตเลยเนาะ ถ้าเป็นเมนูที่ใช้ไก่ ก็จะเป็นไก่ทั้งอาทิตย์ ใช้หมูก็เป็นหมูทั้งอาทิตย์ อันนี้ใช้มะเขือยาวเป็นมะเขือยาวมาสองวันติดแล้วนะจ๊ะ เมื่อวานก็ผัดมะเขือยาว วันนี้ก็แกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือยาวจ้ะ โอเค เหมือนเดิมจ้ะ กะทิกล่อง <laughs> พริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูปที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อจ้ะ โอเค ไม่ได้ผัดพริกแกงกับน้ำมันแล้วนะจ๊ะ ผัดพริกแกงกับกะทิแหละ ยังไงเดี๋ยวมันก็แตกมันเหมือนกันสุดท้าย เพราะว่ากะทิก็มีความมันอยู่ กะทิ หนึ่งกล่อง ห้าร้อยมิลลิลิตร จ้ะ พอผัดกะทิกับพริกแกง เหมือนจะเข้ากันดีแล้วก็ใส่เนื้อไก่ ไม่ใช่เนื้อไก่ ใส่ไก่กับใส่มีกึ๋น อยากกินกึ๋นจ้ะ เหมือนเดิม อันนี้คือต้มสุกไว้แล้ว กลัวทำตอนเช้าแล้วมันสุกไม่ ไม่สุกจริง เช้านี้ฝนตกตั้งแต่ตีสี่จ้ะ แล้วก็เลยตื่นตั้งแต่ตีสี่ ลุกมาทำกับข้าวประมาณตีสี่ครึ่งจ้ะ <laughs> น่าจะเริ่มเข้าสู่ผู้สูงวัยแล้วจ้ะ นอนเร็วตื่นเช้ามาก อืม เมื่อกี้ก็คือมีความรู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปก็เลยเติมน้ำเข้าไปอีกจ้ะ มะเขือยาวนี่ก็คือล้างหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ตั้งแต่เมื่อคืนจ้ะ คิดว่านะวันนี้คือตอนพอต้มพอทำแกงสุกแล้วอะมะเขือยาวหลายๆชิ้นมีสีคล้ำเลยเข้าใจว่าสงสัยตรงช่วงที่มีสีคล้ำมะเขือยาวที่มีสีคล้ำนั่นน่าจะเป็นมะเขือยาวที่แบบด้านนอกไม่ได้โดนน้ำเกลือหรือเปล่าอะจ้ะก็เลยมีสีคล้ำเหมือนแช่น้ำเกลือไม่ท่วมอะจ้ะเพราะว่าหลายๆชิ้นก็ไม่ค้ำนะจ๊ะพอเช้านี้ฝนตกแมลงก็เยอะจ้ะเติมน้ำตาลปี๊บนิดหน่อย ไม่รู้เรียกนิดหน่อยหรือเปล่านะนะ <laughs> แต่คิดว่าน่าจะนิดเรียกนิดหน่อยได้ อือหือ โอเค เนี่ยแต่เราเวลาต้มเราชอบให้มะเขือยาวฝั่งที่เป็นเปลือก จุ่มอยู่ในน้ำจ้ะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้เห็น ว่า มะเขือยาวเราคำหลายชิ้นมาก ไม่รู้เป็นเพราะ อะไร แต่น่าจะเป็นชิ้นที่แบบว่าไม่โดนน้ำเกลือจ้ะ เดี๋ยวพอมะเขือยาวสุก ปิดแก๊สก็เติมน้ำปลา เติม พริกกับใบโหระพาจ้ะ ใบโหระพาเพิ่มความหอมให้กับแกงเขียวหวาน ลืมเก็บใบมะกรูดมาเลยไม่ได้ใส่ ชิมนิดหน่อยวันนี้ เพราะว่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่ามันจะหวานเกินไปหรือเปล่าจ้ะ แต่พอชิมแล้วก็คิดว่าน่าจะหวานเกินก็เลยตอนสุดท้ายตอนปิดไฟแล้วก็เลยเติม น้ำปลาลงไปจ้ะ นี่ไม่ได้เรียกชิมนิดหน่อยแล้วนะนะ ชิมไปสามรอบเลย <laughs> เนี่ยจ้ะ เวลาที่แบบทำกับข้าวได้ชิมแล้วมันก็จะชิมไม่หยุดแบบเนี้ยจ้ะ โอเค ปิดแก๊สแล้วก็ใส่ พริกใส่ใบโหระพาเติมน้ำปลา เขาบอกว่าใส่น้ำปลาทีหลัง มันจะทำให้แกงของเรามีกลิ่นหอมของน้ำปลา ไปจ้ะ เตรียมตัวไปวัด เช้านี้ตอนแรกคิดว่าฝนตกตั้งแต่ตีสี่ ดีนะมาหยุดตอนที่แบบตีห้ากว่าๆนิดๆแต่จ้ะ ก็เลยตอนแรกคิดว่าคิดว่าพระท่านจะไม่ออกบิณฑบาต ก็เลยเออระเหยลอยชาย <laughs> แล้วเสร็จแล้วพระท่านตีระฆัง พอท่านตีระฆังก็แสดงว่าท่านออกบิณฑบาต ตานี้ไม่ทันจ้า ทำอะไรไม่ทันเลย เพราะตอนแรกก็คือคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะเดินตรงไปที่วัดไงจ๊ะ เพราะคิดว่าท่านไม่น่าจะออกบิณฑบาต ปรากฏว่าท่านออกบิณฑบาต แต่ก็ไม่ทัน เพราะเออระเหยลอยชายไปเรื่อย ก็เลยต้องเดินตรงไปที่วัดเลยจ้ะ นี่ฝนตก แรงพอสมควรนะจ๊ะเนี่ย เย็นสบายเช้านี้ ไปจ้ะเดินทางไปวัด เตรียมจัดสำรับ พอเดินตรงมาวัดเลยวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปแวะตรงทุ่งนาสวยๆ หรือแวะทุ่งนาด้านหลังเลยจ้ะ เดินตรงเข้าวัดอย่างเดียวเลย ไป เตรียมตัวจัดสำรับ เหมือนเดิมจากวันนี้ก็คือได้มาสองสำรับ จะใส่สามสำรับก็กลัวมันจะแบบน้อยเกินไป สองสำรับเนี่ยแหละกำลังพอดีจ้ะ วันนี้เลยไม่มีคลิปเสียงตอนรับศีลรับพรเลยนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันพระก็ได้เดินตรงมาที่วัดอีก จะสำรับสองสำรับ วันนี้ไม่มีขนม โอเค โอเคอะไรก่อน <laughs> พูดไปเรื่อย <laughs> อ่ะ จะสำรับจะเรียบร้อยแล้ว สองสำรับเหมือนเดิม แกงเขียวหวานวันนี้มีกึ๋นด้วย เพราะว่าอยากกินกึ๋น แต่เป็นคนไม่กินเลือดจ้ะ ก็เลยไม่ใส่เลือด <laughs> เลือกใส่เฉพาะที่ตัวเองอยากกิน <laughs> เลือกใส่เฉพาะที่ตัวเองชอบจ้ะ ไม่สนเลยนะ คนอื่นจะยังไงนะ เอา เอาที่ตัวเองชอบที่ตัวเองอร่อยเลยจ้ะ อืม ท้องฟ้ามืดครึ้มอยู่เลยจ้ะ เช้านี้ช่วงเวลาตอนนี้ก็คือ แปดโมงกว่าๆ ตอนอัดเสียงก็ยังครึ้มๆอยู่จ้ะ สงสัยวันนี้น่าจะครึ้มทั้งวัน ไปจ้ะ กลับบ้านก่อนนะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย